คือดูอย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่มีขนตานะ หู อันนี้ได้มีการเขียนอายไลเนอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นอายไลเนอร์ของ โฟร์ทู นะคะ อันนี้นะใช้บ่อยมาก เดี๋ยวให้ไปดูแพ็กเกจก่อนนะคะ หน้าตาแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แพ็กเกจแท่งเขาสวยดีนะทุกคน แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ อันนี้ก็จะภาษาอังกฤษหมดเลยนะ อันนี้มีร้านเขาส่งมาให้นะคะ คือเขานำเข้ามาอะไรอย่างนี้นะ ลิก็เลยเอามาลองดู แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะชื่อร้านไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวมีขึ้นราคาไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าเท่าไหร่นะ เพราะว่าลิจำราคาไม่ได้นะ mascara รุ่นนี้ปริมาณอยู่ที่ หก มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็หลังจากเปิดใช้งานแล้วเนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ หก เดือนนะคะ แพ็กเกจเขาสวยเลยนะคะ แล้วก็เวลาจับมันก็จะมีความนูนๆของตัวหนังสือของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูหัวแปรงของเขาก่อนจะเป็นแบบนี้นะคะ มีการเคลือบ mascara มาแบบทั่วเลยนะ จะเห็นได้เลยว่ามันดูมีความฉ่ำเลย แล้วก็หัว mascara เนี่ยมันจะมีความโค้งตัวแบบนี้นะคะ ปัดแล้วมันก็จะมีความพริ้วไปตามเส้นขนตาเราอะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ยมันจะไม่แข็ง ขนตาของลิกเนี่ยจะเป็นคนที่ขนตาตกลงมานะ เห็นไหม มันจะตกลงนะคะ คือดูอย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่มีขนตานะ แต่ว่ามีนะคะ เห็นปะดวงข้าง อันดับแรกเราต้องดัดขนตาก่อนนะคะ อันนี้เป็นที่ดัดขนตาของบอกต่อนะคะ ใช้แบบว่านานมากๆแล้วนะ ชอบมาก เดี๋ยวลิจะปัดให้ดูข้างนึงก่อนนะ จะได้เทียบกันนะคะ ว่าก่อนหลังเป็นยังไงบ้างสำหรับการใช้ mascara รุ่นนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันจะมีขนตาให้เห็นอยู่ แต่ว่ามันตกลงไปนะคะ ก่อนใช้ก็ปาด เนื้อ mascara ออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาให้เนื้อ mascara มามีความแบบฉ่ำทั่วทั้งหัวแปรงเลย อ่า จะปัดให้ดู อันนี้เวลาปัดไปจะมีกลิ่นของ mascara ด้วยนะคะ ก็เป็นกลิ่นสไตล์ของ Maybelline เลยนะ แต่ถามว่าฉุนไหมก็ไม่นะคะ ก็คือใช้ได้นะทุกคน อันนี้คือเวลาปัดแล้วมันเรียงตัวกันสวยเลยอะนี่คือลิกปัดแล้วเนื้อ mascara ไม่เกาะกันเป็นก้อนเลยทุกคนดูสิ โห มันดูเรียงตัวสวยเลยนะ ขนตาล่างนี้ก็จะบางๆหน่อย แต่ปัดแล้วก็ดูมีขนตามากขึ้นนะ เนี่ย เออเออโอเคเลยทุกคนเนี่ย มันจะเคลือบให้เห็น เห็นเส้นขนตาที่ดูชัดขึ้น เฮ้ยทุกคน ได้เลยอะ mascara นี่คือ ลิกไม่ต้องติดขนตาปลอมแล้ว แล้วคือปกติลิกก็ไม่ชอบติดขนตาปลอมด้วยนะคะ เพราะว่าติดขนตาปลอมไม่ค่อยเก่งเลยอะ เออ เลยจะแบบชอบเน้นในเรื่องของการปัด mascara แทน อันนี้คือชั้นเดียวนะ ปัดรอบเดียว เดี๋ยวเรามาลองปัดซ้ำดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ปัดซ้ำมันก็จะดูมีความแบบเข้มขึ้นนะ แต่ว่าก็ยังไม่เป็นก้อนนะ ยังโอเคอยู่ มันดูหนาขึ้นด้วยนิดนึง โอ้ย ทุกคน เหมือนคนติดขนตาปลอมเลยดูสิ ดูด้านข้าง โอเคเลย ได้ ให้ ให้ผ่าน ความรู้สึกหลังจากที่ปัดไปแล้วนะ ตัวเนื้อ mascara เนี่ย ค่อนข้างจะเซ็ตตัวไวนะ มันก็จะแห้งไว แล้วก็ไม่ได้มีความแบบรู้สึกว่าหนักขนตาอะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาปัดอีกข้างนึงเลยนะคะ คือถ้าเกิดดัดขนตามาก็จะเห็นว่าลิมีขนตานะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ดัดอะ มองไม่ออกแล้วมีขนตาหรือเปล่า อ่ะดัดขนตาแล้วนะคะเราก็ปัด mascara เหมือนเดิมนะคะ หัวแปรงเขามันก็จะมีความพริ้วไปตามเส้นขนตาของเรานะคือมันจะไม่ได้แข็งทื่อๆอะคือไม่ได้อยู่กับที่อะไรเงี้ยจะมีความเออเคยื่อนไปด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ เรียกว่า mascara รุ่นนี้ก็คือเหมือนที่เขาเคลมเลยก็คือ sky high ก็คือแบบขนตากระพือขึ้นมาเลยแบบเราไม่ต้องติดขนตาปลอมแล้วอะเออมันโอเคเลยปัดแล้วขนตาดูยาวขึ้นดูหนาแล้วก็งอนด้วยนะแล้วคือ mascara เนี่ยเซ็ตตัวค่อนข้างจะไวเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าหนักเปลือกตาเลยตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบห้านะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันระหว่างวันอีกทีนึงนะคะว่าใช้ mascara รุ่นนี้แล้วขนตาจะเป็นยังไงบ้างนะคะขนตาจะตกลงหรือเปล่าจะเป็นแพนด้าไหมนะคะแล้วก็มีความติดทนนานประมาณไหนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ กับข้าวมื้อแรกของเราตอนเวลา บ่ายสามกว่าๆนะคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะทดสอบ mascara รุ่นนี้ของ Maybelline นะจากที่ดูเลยนะคะขนตายังคงมีความงอนเหมือนเดิมเลยนะขนตายังไม่ตกนะคะแล้วก็ mascara ไม่เลอะไม่เป็นแพนด้าด้วยนะคะถือว่าโอเคเลยแล้วก็ยังคงมีความแบบว่าเนี่ย งอนเด้งอะไรใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าหนักบริเวณเปลือกตาเลยทุกคนปัดอันนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเบานะตอนนี้เวลาทุ่มสามสิบหกนาทีแล้วนะคะก็ทดสอบ mascara Maybelline มาสี่ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะวันนี้ยังไม่ได้มีการซับหน้าเลยนะไม่ได้ซับความมันไม่ได้เติมแป้งเลยนะก็จะเห็นนะคะว่าผิวหน้าก็มีความมันนะแต่ว่าเปลือกตาของลิกเนี่ยไม่มีความมันนะทุกคนอืมเท่าที่ดูเลยนะคะ mascara เนี่ยยังคงอยู่ทรงอะไรเหมือนเดิมเลยนะขนตาไม่ตกเลยนะขนตายังคงเด้งเหมือนเดิมเลย ทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยนะคะตอนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะก็คือตอนนี้ตาลิก็คือง่วงมากแล้วนะคะลิก็ขอพูดสรุปแบบสั้นๆละกันเนาะจะได้แบบว่าไม่ยาวเกินไปจากที่ดูนะคือขนตายังคงงอนเด้งเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าจะมีส่วนปลายขนตานิดนึงตรงนี้นะคะที่มันจะตกลงมาเล็กน้อยนะคะนิดหน่อยทำได้ขนาดนี้ถือว่าแบบเฮ้ยมันอยู่ทนมากๆเลยนะมีความแบบติดทนนานดีเลยเดี๋ยวเรามาดูการกันน้ำของ mascara รุ่นนี้กันนะคะ mascara โดนน้ำแล้วก็ยังคงอยู่ทนนะคะ ไม่หลุดแล้วก็ไม่เลอะเป็นแพนด้าเลยดูสิ อันนี้จะลองแบบว่าดึงๆให้ดูเนี่ย เห็นไหมมันจะมีหลุดออกมาเล็กน้อยนิดนึงแต่คือโดยรวมก็คือกันน้ำได้นะคะ
ส่วนตัวนะรู้สึกว่าเป็น mascara อีกอันหนึ่งที่น่าลองเลยนะเพราะว่าทำให้จากเส้นขนตาที่แบบว่าตกลงอย่างเงี้ยของลิกอะมันงัดขึ้นมาอย่างนี้ได้แล้วก็อยู่ทรงทั้งวันเลยนะนี่คือแปดชั่วโมงกว่าแล้วก็คือว่าแบบ ติดทนนานใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็น mascara ที่ปัดแล้วไม่หนักเปลือกตาเลยนะคะ เราสามารถจะกระพริบตาได้อย่างสบายใจ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้มีอะไรแบบว่าบนขนตาเลยทุกคน คือมันเบาสบายมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้ขนตาของเราอ่ะดูมี volume ขึ้นนะ ดูหนาขึ้น แล้วตรงบริเวณขนตาเรามาดูมีความชัดขึ้นด้วยนะ รู้สึกว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนขนตาแบบว่าเส้นบางๆนะคะอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะชอบกันเลย เพราะมันช่วยทำให้ขนตาเรามาดูหนาขึ้นด้วย แล้วก็ใครที่ขนตาสั้นขนตาตกเหมือนกับลิคอย่างเงี้ย คือตกลงอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้ ก็ถ้าถามว่าให้คะแนนความชอบส่วนตัวสำหรับ mascara รุ่นนี้ของ Maybelline นะคะ เต็มสิบนะลิคให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลย ชอบมาก เพราะว่างัดขนตาที่แบบว่าเส้นที่แบบมันตกลงได้นะคะ แล้วก็อยู่ทนอยู่ทรงแบบอยู่นาน แล้วก็ไม่เป็นก้อนด้วย แล้วก็ไม่แพนด้าด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะคะ ใครที่อาจจะมีหนังตาที่มันกว่าลิกนะ อาจจะได้ผลลัพธ์ที่มีความต่างออกไปก็ได้นะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครเคยใช้แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ผิวหน้ามันมาก เปลือกตามีความมันมาก ก็ฝากคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะว่าใช้แล้วเป็นยังไง ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ติดตามลิคได้ทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามชื่อด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ